สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sataporn Tongnak ม.4/1 เลขที่ 4 วันนี้จะมาแสดงวิธีทำการสอบแก้ตัวคณิตศาสตร์พื้นฐานตอนที่ 2 ค่ะ ค่ะ จากการสอบถามพ่อบ้านพบว่าผู้ที่ชื่นชอบดื่มชาหรือกาแฟเป็นประจำจำนวน 125 คน ผู้ที่ชอบดื่มชา 63 คน ชอบดื่มกาแฟ 75 คน จงหาจำนวนพ่อบ้านที่ชอบดื่มทั้งชาและกาแฟ กำหนดให้ดื่มชาเป็น A กาแฟเป็น B เราใช้สูตร N A union B เท่ากับ N A บวก N B ลบ N A intersect B แต่เราจะหา A intersect B เราก็จะเปลี่ยนเป็น A intersect B เท่ากับ N A บวก N B ลบ N A union B N A ก็คือ 63 คน บวกด้วย NB แทนผู้ที่ดื่มกาแฟ 75 คน 75 คน ลบด้วย NA union B คือ 125 คน 63 บวก 75 ได้ 138 ลบ 125 เท่ากับ 13 เพราะฉะนั้นจำนวนพ่อบ้านที่ชื่นชอบดื่มทั้งชาและกาแฟมีทั้งหมด 13 คนค่ะ 2 นะคะ จากการสำรวจผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์จำนวน 1,251 คน ผู้ถือหุ้นก 125 คน ผู้ถือหุ้นข 178 คน ผู้ถือหุ้นค 155 คน ผู้ถือหุ้นของบริษัทกและข 25 คน ผู้ถือหุ้นบริษัทขและค 37 คน ผู้ถือหุ้นกและค 32 คน และผู้ถือหุ้นทั้ง 3 คือ 11 คน ผู้ที่ถือหุ้นบริษัทอื่นที่ไม่ใช่ทั้ง 3 บริษัทนี้มีจำนวนเท่าไร จากสูตรนะคะ N A union B union C เท่ากับ N A บวก N B บวก N C ลบ N A intersect B ลบ N B intersect C ลบ N A union C อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ NA intersect C แล้วก็บวกด้วย N A intersect B intersect C คือเราแทน A เป็นของผู้ถือหุ้นก B เป็นผู้ถือหุ้นข C เป็นผู้ถือหุ้นคนะคะ เราก็จะมาแทนค่าค่ะ NA ก็คือ 125 บวกด้วย NB ก็คือ 178 บวกด้วย NC ก็คือ 155 ลบด้วย NA intersect B ก็คือ 25 แล้วก็ลบด้วย NB intersect C ก็คือ 37 แล้วก็ลบด้วย NA intersect C ก็คือ 3 ลบ 32 แล้วก็บวกด้วย NA intersect B intersect C เท่ากับ 11 แล้วก็หาค่าในกระดาษทดนะคะ มันก็จะได้เป็น 375 แล้วเราก็นำทั้งหมดมาลบกันก็จะเป็น 120 100 1,251 ลบด้วยที่เราหาได้เมื่อกี้ 375 ค่ะ มันก็จะลบกันแล้วเหลือ 876 คนค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ถือหุ้นอื่นที่ไม่ใช่ทั้ง 3 บริษัทมีจำนวน 876 คนค่ะ